สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเนาะ ເຊິ່ງມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກເອງໄດ້ເກັບກຳຄຳຖາມທີ່ FC ຫຼາຍໆຄົນເພິ່ນຖາມມາເນາະ ວ່າຢາກໃຫ້ນ້ອງຕຸກເຮັດຄລິບຕອບ FC แด่เนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก หรือว่าจะเรียกเป็น EP 1 เลยก็ได้เนาะ น้องตุ๊กจะเอาไว้โดนๆ ตอบเทื่อหนึ่ง แล้วน้องตุ๊กจะคิดเป็น EP เนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็น EP แรกที่จะได้ตอบพี่ๆ FC ทุกคน น้องตุ๊กก็ได้เก็บกำคำถามจากอ้ายๆ เอื้อย FC ทุกคนมาหลายคำถามเนาะ เก็บกำมาตั้งว่า 16 คำถามทุกคน เป็นคำถามที่น้องตุ๊กบ่ค่อยได้จะตอบเนาะ ก็ที่บ่อยากตอบก็ย้อนว่าเอาไว้เก็บกำ เอาไว้ตอบบัดเดียว อยากให้ทุกคนได้ฮู้กันบัดเดียวเนาะ ເຊິ່ງມັນມີຢູ່ 16 ข้อเนาะทุกคน เป็น EP แรกที่จะได้ตอบคำถามอ้ายๆ เอื้อย FC เนาะ ที่ถามกันเข้ามา ทักกันเข้ามาแบบหลายๆ คำถาม เป็นคำถามที่เด่น <laughs> เป็นคำถามที่ทุกคนถามมาหลายหั้นนะ ก็เลยจะมาตอบเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามแรกกันเลย คำถามแรกก็คือ ຊື່ຈິງກັບຊື່ຫຼິ້ນ. ຊື່ຈິງ ຊື່ແທ້ກັບຊື່ຫຼິ້ນເນາະ. ຊື່ແທ້ຂອງນ້ອງຕຸກກະມີຊື່ວ່າຕຸກຕາ, ຊື່ຫຼິ້ນກະຊື່ວ່າຕຸກຕາເນາະ. ຄືບໍ່ມີຊື່ແທ້ ບໍ່ມີຊື່ຫຼິ້ນ ສະແດງວ່າຊື່ແທ້ກັບຊື່ຫຼິ້ນອັนเดียวกันเลย แต่ว่าบางคนมีຊື່ຫຼິ້นก็ต่างหาก ຊື່แท้ก็ต่างหากเนาะ ຊື່แท้อีกแบบ ຊື່ຫຼິ້นอีกแบบ แต่ว่าน้องตุ๊กเองก็คือ ຊື່ຫຼິ້นกับຊື່แท้คือเป็นชื่อเดียวกันเลย ນີ້ກະໄປມາແລ້ວຄຳถามหนึ่ง ດຽວເຮົາມາຄำถามที่สองกัน ນ້ອງຕຸກໄດ້ອາຍຸຈັກປີ? ນ້ອງຕຸກໄດ້ອາຍຸ 14 ปีเนาะ ລະນ້ອງຕຸກຫັ້ນເກີດປີ 2006 เนาะ เกิดเดือน 7 วันที่ 13 กะเดือน 7 ที่ผ่านมาหั้นน้องตุ๊กได้ 15 ปีเนาะ พอดีครบ 15 ปีแล้ว ตอนนี้กะเดือน 8 เนาะ ได้ 15 ปีแล้ว ไปคำถามข้อที่ 3 กันเลยทุกคน ก็คือ สูง ລວງສູງຂອງນ້ອງຕຸກเท่าใด คำถามนี้คือ FC แชทเข้ามาถามเลยเนาะว่าอยากฮู้ລວງສູງของน้องตุ๊ก ເຊິ່ງຄວາມສູງຂອງນ້ອງຕຸກເອງ ນ້ອງຕຸກກໍບໍ່ແນ່ໃຈຄືກັນເນາະວ່ານ້ອງຕຸກຫັ້ນສູງເທົ່າໃດ ແຕ່ວ່າທີ່ຜ່ານມາຫັ້ນ ນ້ອງຕຸກເຄີຍໄປແທກຄวາมสูงเนาะ น้องตุ๊กได้ 161 เนาะ เกือบจะเข้า 62 แต่ว่า คือมันผ่านมาหลายๆเนาะ แล้วมื้อนั้นน้องตุ๊กไปแทกຊຸດเนาะ แทกแบบตอนนั้นตัดຊຸດดองเนาะ ก็แทกได้แมตร 162 เนาะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะ 62 หรือ 63 เนี่ยทุกคน มันน่าจะ 63 หรือ 62 เลยเนาะ คือตอนนั้นก็ไปตัดຊຸດดอง ตอนนั้นก็ โอ้ โดนเติบแล้ว ไปข้อที่ 4 กันเลยเนาะ ก็คือ น้ำหนัก น้ำหนักของน้องตุ๊กเท่าใด น้ำหนักของน้องตุ๊กแม่น 45 โลทุกคน 45 โลเนาะ 45 โล พอดีหุ่นดีค่ะ <laughs> คือไม่อยากให้ 50 ขึ้นไป และไม่อยากให้ 40 ลงมา โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮามาต่อกันเลย บ่ฮู้ว่าฮอดข้อใดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน ฮอดข้อน้ำหนักเนาะ น้ำหนัก 45 โล ไปข้อที่ 5 กัน ข้อที่ 5 ที่ 5 แม่น ຮຽນຊັ້ນ ມ.ຫຍັງແລ້ວ? ນ້ອງຕຸກຮຽນຊັ້ນ ມ.6 เด้อทุกคน คือวันที่ 9 เดือน 1 นี่ก็คือต้องได้ไปโรงเรียน น้องตุ๊กก็ได้เริ่มเฮียน ม.6 เลย ก็ถือว่าเฮียน ม.6 แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวไปข้อที่ 7 กัน กินข้าว กินข้าว <laughs> กาย ข้อที่ 6 เนาะ อาชีพที่มักแม่นหยัง อาชีพที่น้องตุ๊กมักก็คือ ถ้าว่าอาชีพที่น้องตุ๊กมักก็คือการเป็นแพทย์หรือว่าเป็นหมอเนาะ แล้วก็มีเป็นยูทูบแน่เนาะ อยากเป็นยูทูบ อยากเป็นยูทูบเบอร์เก่งๆ หั้นนะทุกคน คืออ้ายเอื้อยหลายคนที่เป็นยูทูบเบอร์เนาะ เป็นยูทูบเบอร์ดังๆ หั้นนะทุกคน อยากเป็นแบบนั้นเนาะ ความฝัน ความฝันหวังว่าจะได้เป็น ข้อที่ 7 ก็คือ น้องตุ๊กกินข้าวกับอะไร ทำไมถึงสวยจัง อื้อหือ คำถามนี้ชอบมากเลย ชอบมากเลย <laughs> คำถามนี้ชอบมากเลย ถามว่ากินข้าวกับหยัง ก็กินข้าวคือทุกๆ คนกินข้าวเลยเนาะ กินกับหยังบ่ กินกับอาหารพื้นบ้านทั่วๆ ไป ส่วนเรื่องว่าอาหารแซ่บๆ หรือว่าอาหารโปรดนั่นก็คือ จะกินแจ่วปลาแดก <laughs> เอาข้าวแจ่วปลาแดกนี่แซ่บที่สุดแล้ว แล้วก็ซุปผักเนาะ โอ้ย อาหารแกงหน่อ โอ้ย แซ่บมาก ตำบักหุ่ง อาหารโปรด อาหารพื้นบ้านเลยเนาะ ไปข้อที่ 8 กันเลยเนาะ ຮຽນຢູ່ ຢາກ ຫຍັງວະ <laughs> ไม่เข้าใจตัวเองเขียน อ๋อ น้องตุ๊กอยากเฮียนอยู่ประเทศไหน ตอนนี้อันนี้น้องตุ๊กหาเขียนเป็นภาษาไทยเนาะ ก็เลยอ่านยากนิดนึง น้องตุ๊กอยากเฮียนอยู่ประเทศไหน คือน้องตุ๊กเฮียนอยู่ประเทศใดก็ได้เนาะ ที่มีทุนไปเฮียนแบบ <coughs> เพราะว่าคันใช้ทุนเฮาเองหั้นนะ มันจะใช้เงินหลายเนาะ แต่ถ้าให้เลือกนี่ อยากไปประเทศจีน ประเทศเวียดนาม หลายๆ ประเทศเลย ไปข้อที่ 9 ข้อที่ 9 เนาะ ข้อที่ 9 ก็คือ เคยไปเยี่ยมบ้านย่าไหม เคยไปเยี่ยมบ้านย่าคือเคยไปเยี่ยม เคยไปบ้านแม่ตู้อยู่ไทยบ่ น้องตุ๊กบ่เคยไปบ้านเพิ่นจักเทื่อเนาะ ก็มีแต่อ้ายน้องตุ๊กกับเอื้อยอู้ที่เคยได้ไปหั้นนะ แต่ว่าน้องตุ๊กไปหั้น น้องตุ๊กบ่ได้ไปบ้านเพิ่นเนาะ บ่ได้ไปบ้านเพิ่น แต่ว่าน้องตุ๊กไปจังหวัดบึงกาฬเนาะ อนุสาวรีย์ เอ้ย ไม่ใช่อนุสาวรีย์ อะหยัง โรงพยาบาลอนุสาวรีย์ ประมาณนี้ บ่จื่อละ ฮู้แต่ว่าเคยไปบึงกาฬเนาะ เดี๋ยวมาข้อที่ 10 ใช้นามสกุลพ่อหรือแม่ น้องตุ๊กเองใช้นามสกุลแม่ทุกคน น้องตุ๊กใช้นามสกุลแม่ตั้งแต่โดน เพราะตั้งแต่มีปึ้มติดตาม ปึ้มติดตามหมายถึงสมุดพกของนักเรียนซี้นะ ภาษาไทยจะว่าสมุดพกเนาะ แต่ว่าคนลาวจะเอิ้นว่าปึ้มติดตามเนาะ น้องตุ๊กใช้เป็นนามสกุลแม่เด้อ บ่แม่นนามสกุลพ่อ นามสกุลแม่เป็นสีหาราชเนาะ นามสกุลพ่อเป็นไสยลิน โอเค เดี๋ยวไปข้อที่ 11 กันเลย อ๋อ ข้อที่ 11 นี่คือ FC คือทุกๆ คนถามเข้ามา เป็นคำถามที่แบบหลายๆ คนถามเข้ามากันเลยนะว่า น้องตุ๊กมีแฟนยัง โอ้โห คำถามนี้ จะมีหรือไม่มีเนาะ <laughs> คือตอบไปเลยว่าน้องตุ๊กบ่ทันมีแฟนเด้อ และถ้าจะถามว่าน้องตุ๊กอยากมีแฟนบ่ มีหรือบ่มีดีเนาะ <laughs> บ่ฮู้ คือน้องตุ๊กบ่ทันมีแฟนเนาะ ไปข้อ 12 กันเลย ก็คือ 12 อยู่แขวงใด เมืองใด แล้วก็บ้านใดเนาะ อันนี้ก็ FC บางคนที่เคยติดตามน้องตุ๊กแต่โดนมาก็น่าจะฮู้ดีว่าน้องตุ๊กอยู่แขวงหยัง เมืองหยัง บ้านหยังเนาะ แต่ว่า FC มาใหม่นี่ก็อาจจะบ่ฮู้ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเลย น้องตุ๊กอยู่แขวงไซสมบูรณ์เนาะ อยู่เมืองล้องชาน บ้านโพนม่วง หรือว่าบ้านโพนม่วง เมืองล้องชาน แขวงไซสมบูรณ์เนาะ ตอบไปแล้วเด้อ <laughs> คือบางคนถามแล้วถามอีกเนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กบางทีก็บ่ทันได้ไปตอบเพิ่นหั้นนะ ก็เลยมาตอบรวมๆ นี่เลย มันถึงจะง่ายดี แล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจดีอีกเนาะ ไปข้อที่ 13 กันเลย ทำไมพ่อถึงตัดสินใจมาอยู่ที่ลาว ตอบง่ายๆ เลยว่าพ่อรักแม่ไง <laughs> ตอบง่ายๆ เลยก็คือว่าพ่อฮักแม่เด้ พ่อจึงมาอยู่ลาว ถ้าพ่อบ่ฮักพ่อก็บ่มา ก็คนที่เราฮักหั้นนะ แบบอยู่ไสก็ได้ที่มีเขาอยู่นะ อยู่ไสก็ได้หั้นนะ <laughs> อันนี้คือบ่ฮู้ดอกความฮักของเพิ่น โอเค เดี๋ยวไปข้อที่ 14 กันเลยทุกคน ข้อที่ 14 ทำไมถึงไม่ใช้เสียงพิณตัวนั้นล่ะ คำถามนี้เนาะก็มีหลายๆคนถามมาอยู่สี่ห้าคนแล้วถามเข้ามาว่าน้องตุ๊กเป็นหยังคือบ่ใส่เสียงพิณเสียงอะแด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  ที่น้องตุ๊กมักใส่แต่ก่อนคือมันม่วนๆเนาะกับแม่นอยู่น้องตุ๊กกับมักใส่คือกันน้องตุ๊กกับมักเสียงพิณนั่นคือกันเนาะแต่ว่ามัน ย้านติดลิขสิทธิ์เนาะทุกคนเพราะว่า เอ้ยอูบอกว่ามันย้านติดลิขสิทธิ์กันเลยบ่อยากใส่หั้นนะเดี๋ยวผิดพลาดมามันจะยากเนาะ ย้านเพิ่นปิดสร้างรายได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวข้อที่ 15เนาะ ถ้าไปประเทศไทยน้องตุ๊กจะไปเที่ยวที่ไหนก่อน คือไปที่แรกก็แน่นอนว่าต้องไปบ้านแม่ตู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปเที่ยวไสก่อนก็คือ <laughs> แม่ก็คิดจะไปเที่ยวไสก่อนก็คืออยากไปเที่ยวทะเลที่สุดขนาดเลยทุกคนอยากไปสัมผัสกับทะเลเนาะว่ามันจะมีเป็นแบบใดแล้วก็อยากไปเห็นประเทศไทยแด่เพราะว่าโบ ตอนน้อยคือแบบความทรงจำบ่ดีละ <laughs> คือมันยังน้อยเห็นกันเลยบ่จื้อแต่ว่าตอนนี้ ได้เป็นสาวแล้วก็อยากไปเนาะอยากไปเที่ยวทะเลเนาะอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปเห็น ทะเลไทยเนี่ยเพราะว่าอยู่ลาวบ่ได้มี ชายแดนหยังบ่ได้มีหม้องใดติดกับทะเลหั้นนะแต่ว่า อยากไปเที่ยวทะเลเนาะก่อนหมู่เลย ไปข้อสุดท้ายเนาะทุกคนก็คือข้อที่ 16 นั่นเองข้อสุดท้ายนี้นะคะ เป็นคำถามที่ FC ก็ถามกันเข้ามาแต่ว่าน้องตุ๊กไม่ได้ตอบนะคะก็ เก็บไว้ไงจดไว้เนาะจดไว้เอาไว้ตอบFC นำคลิปเลย ข้อสุดท้ายก็คือ เฮ็ด YouTube เพื่อหยัง น้องตุ๊กเฮ็ด YouTube เพื่อหยัง อันนี้เป็นคำถามที่ ถามกันเข้ามาเยอะมากอยู่นะคะ คือจริงๆแล้วเฮ็ด YouTube นี่เฮ็ดเพื่อ รายได้ของน้องตุ๊กนี่แหละ เฮ็ดเพื่อ หาเงินหั้นนะเฮ็ดเพื่อรายได้เฮ็ดเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองหาเงินให้กับตัวเองให้มีทุนกับตัวเองให้มีทุนในการศึกษากับตัวเองรู้จักการใช้ชีวิตแบบหาเงินด้วยตัวเองสินะทุกคนแต่ว่าถ้าบ่มีพ่อบ่มีแม่หรือบ่มีไผมาช่วยก็คือบ่สำเร็จนะก็คือบ่ได้เฮ็ด YouTube ดอกทุกคนก็น่าจะบ่เห็นน้องตุ๊กดอกถ้าบ่มีคนอื่นๆคือว่าพ่อแม่เอ้ยอู้อิหยังก็มาช่วยเนาะขอบใจทุกคนหลายๆเนาะที่ให้ ที่ทุกคนช่วยเหลือน้องตุ๊กมาโดยตลอดเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เอ้ยอู้หรือว่ากุ๊กกิ๊กอิหยังต่างๆหรือว่า FC ทุกคนเนาะที่คอยช่วยแล้วก็คอยสนับสนุนน้องตุ๊กเนาะ นี่ก็หมดไปแล้วคำถาม 16 ข้อที่ FC ถามกันเข้ามาเนาะ เพื่อน้องตุ๊กเองก็ได้ ດົນໆตอบเทื่อนึง แล้วมันก็เป็น EP แรกเนาะที่ได้ตอบคำถามให้อ้ายและ FC เนาะ อันนี้ก็จดเป็นภาษาไทยแล้ว แต่ว่าไม่ให้ดูนะคะ คือมันขี้เหร่มากเลย 16 ข้อพอทุกคน เป็นจั่งใดทุกคน แม่นไผอยากถามหยังเข้ามาก็ถามได้อีกเนาะ เดี๋ยวจะเฮ็ดเป็น EP ที่ 2 เนาะ ตอบทุกคน จะไล่เป็น EP เอาเนาะ อันนี้เป็น EP แรก และหวังว่าทุกคนถามมา น้องตุ๊กก็จะเฮ็ดเป็น EP 2 แล้วก็ถามอีก EP 3 EP 4 EP 5 EP 6 EP 7 ต่อๆ EP ไปเนาะ จนฮอด EP ใดก็ได้อะที่ทุกคนถามกันเข้ามา โอเคทุกคน คลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คือถามว่าอยากไปไทยบ่ อยากไปทุกคน ถ้าบ่มีโควิดนี่ไปแต่โดนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ขอเก็บเงินไว้ก่อน เพื่อโอกาสได้ไปก็ได้ไปเที่ยวอยู่ไทย ช้อปปิ้งอยู่ไทยแด่เนาะ อยากไปซื้อเครื่องอยู่ไทยว่าจะเป็นแนวใด แล้วก็อยากไปทะเล อยากไป โอ้ย เห็นหลายๆ อย่างทุกคน คือมันมีหยังให้เฮาเห็นหลาย แต่ว่ามันก็สิแตกต่างจากบ้านน้องตุ๊กเนาะ คือบ้านน้องตุ๊กก็คือเห็นแต่ภูแต่ผาแม่นบ่ ทุกคนก็น่าจะฮู้ดีเนาะ ก็โอเคทุกคน ถ้าใผมักคลิปนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปแหน่เด้อ และหวังว่าจะมี EP 2 เนาะ ให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามา ไผอยากฮู้หยังเกี่ยวกับน้องตุ๊ก หรือว่าไผอยากฮู้อยากถามหยังก็ถามเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะ ซึ่งน้องตุ๊กเองก็ขอโทษขออภัยนำเด้อที่บางคอมเมนต์น้องตุ๊กอาจจะบ่ได้ตอบ เพราะว่าช่วงนี้คาเวียกหลายๆ ทุกคน โดนๆ ได้มานั่งลม ได้มานั่งเว้าซี้เนาะ เดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย